สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่สายทองมีปลามาให้ชิมกันนะคะ มาค่ะมาค่ะเร็ววันนี้พี่สายทองทอดปลาเนาะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชิมปลาฝีมือพี่สายทองนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยเลิศเลอเด้อแต่คิดถึงเพื่อนๆเนาะคิดถึงทุกๆท่านเลย ก็เลยอยากเอาปลามาให้ชิม มาค่ะมาค่ะ น้ำจิ้มพร้อม ปลาก็พร้อม ใครหิวก็ทานได้เลยนะคะ มาค่ะมาค่ะ มาค่ะ มาทานปลากันค่ะ ทุกคน